ชุดลงไปจาก
งานแข่งครั้งแรกไม่แย่เลยนะ เริ่มต้นพอมาถึงตัวงานผมก็ลงทะเบียนแข่งก่อนเลย แล้วตัวงานก็มี ซี เอ็กซ์ น้องใหม่มาด้วย ผมก็เลยจัดดันเบฟมาหนึ่งครับ มาถึงตอนเริ่มแข่งนะครับ เขาก็จะเรียกชื่อเราไป อันนี้เป็นฟีนิกซ์วิงเจอกับวิซาร์ดล็อตครับผม
ชุดลงไปแล้วยังไงดีนี่ยังไงเอ็กซ์ตร้ายังก่อนเอ็กซ์ตร้าตีได้ทันทีเกือบเอ็กซ์ซีแต่ยังสามารถกลับมาตั้งหลักได้แล้วตอนนี้ไล่กันไปต่อไล่กันไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆฮะตอนนี้กูว่าโดนในมือของเขาไปฮะเป็นพิศาจรอดนะ ยังดีนะแต่ว่าตอนนี้
แอบเสียดายครับ ตอนแรกแดดไม่โดนเลยครับ ต่อมาเป็น Impact Drake นะครับ ลูกรักของผมเลยเจอกับเทเลโนบิ
โกชุดลงไปจาก เอ็กซ์ซีฟินิชครับ
บอกเลยว่ามีแต่คนงงครับผมอยู่ดีๆ เจ้า Impact Drake ของผมก็ลงไปซ้ำเขาแล้วก็เด้งขึ้นมาครับ แล้วผมก็แพ้ไปด้วย Extreme Finish นะครับผม ผมค่อนข้างสนุกกับงานนี้มากๆ มีเพื่อนๆ พี่ๆ คอยแนะนำตลอด ถ้าเพื่อนๆ ที่ลังเลว่าจะไปแข่งดีไหมผมแนะนำครับ ลองดูครับสนุกมาก ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ